Try this! On for size!
เอาละก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง olomaser นะ จะมาเล่น allain นะ ในตำแหน่ง offlane นะครับ โอเคดูนะ ผมจัดเสร็จแป๊บนึง โอเคลุย เกมนี้ผมเจอฟอเรนติโน่ นะ
Even if I forget my name,
ซึ่ง
I'll remember her smile.
น่าจะสู้ยากนะ อันนี้ผมตี อันนี้ผมปรับเป็น เลือดน้อยนะ การโจมตีนะ แบบเลือดน้อยนะ เพราะว่า allain มันเป็นการโจมตีธรรมดาเขาเป็นการแบบฮึบเข้าไปนะ เนี่ย สองครั้งนะ
They need a sword,
หนึ่ง
but I'm just a person.
สองใช่ปะ ผมจะตั้งเป็นเลือดน้อยนะ เวลหนึ่งก็สามารถกดฟอร์เรนได้นะ เนี่ยเขาสปินไปละ แต่พอเวลสองเท่านั้นแหละ เราจะกดไม่ได้นะ เราก็ต้องรีบ จับฉวยโอกาสนะ ป่ามันจะบน
Even if I forget my name,
จบ บนจริง มีด้วงจบบน
I'll remember her smile. They need a sword,
ฟอร์เรนน่าอยู่หน้านะใช่ ปะไม่ใช่เป็นนู่นละ
but I'm just a person.
บอกเพื่อนก่อน เฮ้ยฟอร์เรนตายว่ะ เฮ้ย
Even if I forget my name,
เอาแล้วฟอร์เรนตาย
I'll remember her smile.
ก็ทำประโยชน์นะ
They need a sword.
ผมไม่ค่อยชอบเลยว่ะ
A person.
<laughs> ไอตอนที่มันคึบเข้าไปอ่ะเห็นปะ ผมไม่ค่อยชอบเลยเว้ยเนี่ยจังหวะตอนที่อยู่ตรงขอบป้อมอ่ะ โดนป้อมตลอดเลย แต่ว่ามันก็ทำให้ตัวมันเล่นง่ายขึ้นนะ คือ ก็จะประมาณนั้น
Even if I forget my name,
ถ้าไม่มีก็
I'll remember her smile.
ตีเขายากนะตีเขาก็หลุดระยะ ไปละโทษโทษไปละไปละ ไม่หิวแล้วครับ ไม่คุ้มไม่คุ้มแบบนี้เราไม่คุ้มเลย หายแล้ววะ หายละ ดัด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 หิวหิว หัวเราะไป หิวหิวมีคนหิวมีคนหิว กินข้าวบ้างกินข้าวบ้าง <laughs> แหมมันวัดใจนี่หว่าว่าผมยืนว้าเปล่าอะไรอย่างงี้ อะไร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 ผมล็อกขานะล็อกหมดอะจังหวะนี้ ได้เลนไหมโอเคป่าได้เลนนะโอเคไม่เป็นไร ถือว่าไม่ได้เสียหายมาก หายไปไหนวะ
Even if I forget my name, I'll remember her smile.
มาแล้วฟอเรนมาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อย่ายุ่งอย่ายุ่งกับกุ้ง น้องทำไมเน็ตมันมาเลี้ยงฟอเรนวะเนี่ยไม่ใช่มันไม่ถูกหลัก ไปไหนแล้ว กำลังไปกำลังไป สวย ไม่เอาเรื่องปะ
One of these days, I'll find my old self.
โอ้ลงอย่างแรงเลยเมื่อกี้ ต่อไม่ได้ต่อไม่ได้ เมื่อกี้พอเลนโดนเลือดต่อเลือดไปเยอะอยู่นะ เขาจะกลับไปรี หรือเปล่า เนี่ยโดนเยอะอยู่โดนเยอะอยู่
The past is a dream.
แต่ก็จะประมาทไม่ได้อะ
Tomorrow is a new day.
skill เขาแรงมากรอมี ulti กันแล้ว โป้ง ไปแล้วไปแล้วอย่า ได้บ้านไว้เนี่ยปึ๊บ โอ้โหเน็ต เน็ตกันบ้านดีเกิน
I've known death, so I know how precious life is.
นะ นี่มันใช้อันตีไหม สลับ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  เล่นล่างหน่อยเล่นล่างหน่อย
They need a sword, but I'm just a person.
มา เราไปเพื่อนเราไปรอแป๊บนึง รอแป๊บเล่นได้นะเล่นได้นะเล่นได้นะ ไปละพอเล่นไปละ นี่ไงโอ้ยเกือบแหงแล้วเมื่อกี้ เอาเร็วเร็วเลย กลับไปรีก่อนเอาชัวร์ชัวร์ อันนี้เป็นการ solo rank นะบอกทันไหม คอน30ประมาณเท่าไหร่อันนี้ผมเท่าไหร่วะ33ป่ะประมาณ33นะ 30 up อะ
I've known death, so I know how precious life is.
โอ้ขอตัวนี้เล่นเป็นนะโอ้เพื่อนเราเล่นดีนะ สกอร์ดีมากอะ แต่ก็ต้องอย่าประมาทนะเกมแบบสบายๆอย่างนี้ผมโดนมาเยอะละ สบายๆแล้วสักพักก็
Sword.
เรียบร้อย
I'm just a person.
ไว้ ไม่ได้นะผมโดดไม่ได้เมื่อกี้มันต้องมี2นะเวลาโดดอะโดดทุกครั้งแล้วกด2รัวๆนะ เพราะว่าถ้าเราโดดปุ๊บแล้วกด1ปุ๊บมันจะหลุดระยะนะ แบบ
I've known death, so I know how precious life is.
กด2ผมเรียบร้อย มันจะหลุดระยะนะถ้าสมมติว่าเราอยากลวงนะครับต้องเก็บท่า2ไว้ท่า2มันเป็นท่าหากินมันอะ ท่า2มันเป็นแบบต้องเคลื่อนที่ไปใกล้ จะทำให้ท่า1กับมันตีมันแบบใช้ง่ายขึ้นนะ มาข้างว่ะมาข้างมาไปแล้วจังหวะนี้ปุ๊บให้เยเต้ไปเรียบร้อย เราก็ดันบนนะ ทำหน้าที่ทำเวฟ ให้เพื่อนเขาเล่นกันไปทำเวฟเดี๋ยว
The past is a dream. Tomorrow is a new day.
เฮ้ยโอ้โหกดอันตีไม่ทัน อันนี้หิวเองนะ อะไร
My life
นักรบย่อมมีบัน
for the battle.
<laughs> นักรบย่อมมีวันทุย นักรบย่อมมีบาดแผล พูดอะไรผมเนี่ย
Is not ready.
ฟอร์เรนเอาฟอร์เรนดิฟอร์เรนฟอร์เรน
I've known death, so I know how precious life is.
ไปล่างละ
Stick around! Yeah!
ให้บนฟรีวะ มันไม่กลับมากันหรอ
With excitement!
กลับมาละ ผมตามยิงผมต้องไปเล่นล่างนะแต่ว่าน่าจะออได้นะจังหวะเนี้ย เปิดเด็กแล้วออเลยออขึ้นเลยก็ได้
Even if I forget my name,
น้องโดนเคลียร์ ยังไงเพื่อนเดี๋ยวรอเพื่อนเปิดเด็กก่อน งั้นเปิดล่างแล้วกัน เปิดแล้วดิ
I've known death.
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ โอ้ เออสวย กดรัวเลยเมื่อกี้
Even if I forget my name,
มายังไงมา จัดไหมจัดไหมจัดไหม
I'll remember her smile.
จัดไหมไป ไม่มีเหรอ มีก็ได้
เอาละฮะ คลิปก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะ